ในขณะเดียวกันนั้น ยมบาลก็ได้หายไป ราวกับว่ายมบาลได้นำดวงวิญญาณของจันดีมาส่งให้กับเทวดาเรียบร้อยแล้ว ก็บอกกับดวงวิญญาณของจันดีว่า จะให้เขาไปเกิดอยู่ในครอบครัวของนายชูสุขเหลือง ซึ่งปัจจุบันนี้ นายชูสุขเหลืองก็คือตาของเดชฤทธิ์ ก็ถามถึงขั้นตอนที่เขามาเกิดเป็นมนุษย์ว่ามีขั้นตอนอย่างไร จันดีเป็นวิญญาณมาจากและมาวนเวียนอยู่บริเวณบ้านที่จะเกิด เพื่อจะหาคนที่ต้องการจะให้มาเกิดเป็นลูก ในช่วงเวลานั้นเอง จันดีเริ่มจะรู้สึกถึงการที่มีสายลมมากระทบผ่านผิว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนเช้าตรู่ ในขณะที่แม่ดื่มน้ำเข้าไป และเขารู้สึกว่าเขาเข้าไปเกิดโดยได้อาศัยเข้าไปพร้อมกับน้ำที่แม่ดื่ม นี้ ข่าวเรื่องการระลึกชาติได้ของเดชฤทธิ์ก็ได้แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว การเล่าเรื่องชาติก่อนของเดชฤทธิ์นั้น ไม่ได้เล่าเพียงหนึ่งหรือสองครั้งเท่านั้น แต่เล่าไปเรื่อยๆ เล่าให้เด็กๆฟังบ้าง เล่าให้ผู้ใหญ่ฟังบ้าง จึงทำให้นายอุทัย นางประหยัด พ่อแม่ของเดชฤทธิ์เชื่อว่า เดชฤทธิ์นั้น ชาติก่อนคือนายจันดีที่ตายแล้วกลับมาเกิดใหม่จริง นางประหยัดจึงได้พาเดชฤทธิ์ไปเยี่ยมบ้านของเขาเมื่อชาติที่แล้ว ซึ่งอยู่หมู่บ้านสามขา พอไปถึงหมู่บ้านสามขา นางประหยัดต้องลงจูงจักรยานเข้าไปในหมู่บ้าน เพราะทางคดเคี้ยว ไปในระหว่างบ้านแต่ละหลัง จะขี่จักรยานไปก็จะลำบาก พอแม่หยุดรถเท่านั้น เดชฤทธิ์ก็กระโดดลงจากรถจักรยาน วิ่งนำหน้าแม่ลัดเลาะเข้าทางข้างป่าไผ่ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างคล่องแคล่ว เหมือนกับว่าเส้นทางนี้เขาเคยเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ไม่ได้ขาด แม่ประหยัดได้จูงจักรยานตามเดชฤทธิ์ไปจนถึงบ้านของป้าคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านของนางเผือผู้เป็นภรรยาแต่ชาติก่อน แม่ประหยัดก็หยุดรถ และร้องถามชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นว่า นางเผืออยู่บ้านหลังไหน เดชฤทธิ์ก็บอกแม่ว่า ไม่ต้องถามเขาหรอก เพราะผมไม่เป็นมิตรกับเขานัก เดี๋ยวผมจะพาไปเอง เมื่อพูดจบ เดชฤทธิ์ก็เดินนำหน้าแม่ไปก่อน จนถึงหัวบันไดบ้านของนางเผือ เมื่อเห็นแม่ยังยืนอยู่ จึงเรียกแม่ให้ตามไป และบอกแม่ว่า บ้านหลังนี้แหละ คือบ้านของผมในชาติที่แล้ว ส่วนบ้านหลังนั้นไม่ใช่ ตอนนั้นนางเผือเจ้าของบ้านนั่งอยู่ใต้ถุนบ้าน เห็นเด็กตัวเล็กๆเดินมา จึงได้ถามว่า หนูมาทำอะไรเหรอ เดชฤทธิ์ก็ได้เดินเข้าไปจับไหล่ของนางเผือผู้เป็นภรรยาในชาติที่แล้วด้วยความดีใจ พร้อมทั้งใช้คำพูดทักทายอย่างคุ้นเคย ทำให้สร้างความประหลาดใจให้กับนางเผือเป็นอย่างยิ่ง ในขณะนั้นลูกสาวคนโตของนางเผือ ซึ่งกำลังทำกับข้าวอยู่บนบ้าน ได้ยินเสียง จึงลงมาดู และบอกกับแม่ว่า เด็กคนนั้นน่าจะเป็นพ่อของหนู เพราะเคยได้ยินชาวบ้านล่ำลือกันว่า มีเด็กคนหนึ่งสามารถระลึกชาติได้ ว่าชาติก่อนคือนายจันดี ซึ่งกลับชาติมาเกิดใหม่ที่หมู่บ้านหนองแคน และอยู่ไม่ห่างจากหมู่บ้านเรานัก จากนั้นเดชฤทธิ์ก็พูดว่าขอเข้าไปดูที่นอนหน่อยนะ ว่าแล้วเดชฤทธิ์ก็เดินขึ้นบ้านไป ทุกคนจึงได้ตามขึ้นไป แล้วพบเดชฤทธิ์นอนขาไขว่ห้างกระดิกเท้าอย่างอารมณ์ดี ปากก็พูดว่า ที่นอนเรายังเหมือนเดิมอยู่เลยนะ มุ้งก็หลังเก่า หมอน ฟูก เสื่อ ผ้าห่มก็อันเก่า และเดชฤทธิ์ก็ลุกขึ้นมานั่งชมนางเผือว่า เราจากไปเกือบสี่ปี แม่เผือรักษาไว้ดีจริงๆนะ ต่อจากนั้นเดชฤทธิ์ก็เดินนับดูกระดานปูพื้นเฉลียงหน้าบ้าน เห็นมีเพียงสามสิบเก้าแผ่น จึงถามนางเผือว่า กระดานพื้นนี้เราซื้อมาสี่สิบแผ่น หายไปไหนหนึ่งแผ่น เมื่อลูกสาวได้ยินจึงบอกว่า ได้นำไปใช้ทำห้องครัวแล้ว เดชฤทธิ์ก็ได้ถามนางเผือว่า ผ้าสรงที่เราเคยนุ่งสมัยเป็นนายจันดียังอยู่ไหม นางเผือตอบว่า ผ้าสรงนั้นมีอยู่หลายผืน ไม่ทราบว่าผืนไหนพ่อจันดีเคยนุ่ง เดชฤทธิ์ก็ได้บอกให้นางเผือเอาผ้าสรงเหล่านั้นออกมาให้ดู นางเผือได้เอาออกมาให้ดูหกเจ็ดผืน ทั้งเก่าและใหม่ เดชฤทธิ์ก็เลือกดู เลือกไปเลือกมาก็ได้หยิบเอาผ้าสรงค่อนข้างเก่าขึ้นมาหนึ่งผืน แล้วบอกนี่แหละ ผืนที่เราเคยนุ่งในชาติก่อน แล้วก็ขอผ้าผืนนั้นกลับมาบ้านหนองแคนด้วย ซึ่งผ้าสรงผืนนั้น เดชฤทธิ์ได้ใส่อยู่ในระหว่างที่กำลังนั่งให้สัมภาษณ์กับทางทีมงาน เมื่อเหตุการณ์ในวันนั้นผ่านไป ลูกเมียก็เชื่อและนับถือ เพราะเรื่องราวที่เดชฤทธิ์เล่าให้ฟังในสมัยที่เป็นจันดีนั้น สามารถเล่าได้ถูกต้องและละเอียดทุกขั้นทุกตอน ทำให้เวลาที่ลูกเมียมีเรื่องร้อนใจก็จะรีบมาปรึกษา และมีอยู่วันหนึ่งมีชายหนุ่มมาขอแต่งงานกับลูกสาวของนางเผือ แล้วเดชฤทธิ์ก็มาเพื่อจะเรียกค่าสินสอดจากหนุ่มที่มาขอ พร้อมกับให้เหตุผลว่าลูกสาวคนนี้เขาเลี้ยงมากับมือในสมัยที่เขาเป็นจันดี แล้วเดชฤทธิ์ก็เรียกค่าสินสอดเป็นเงินหนึ่งแสนบาท จนทำให้หนุ่มคนนั้น ถึงกับต้องนั่งลงไหว้และขอร้องว่า อย่าเอาถึงขนาดนั้นเลยครับพ่อ ผมมีไม่มากขนาดนั้น เมื่อเดชฤทธิ์เห็นเช่นนั้น จึงลดค่าสินสอดให้ด้วยความเห็นใจ